ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตนะคะ การฝึกมารยาทไทยให้ น้องๆนักเรียนที่มา ร่วมกิจกรรมสมัชชาคุณธรรมนะคะ ซึ่ง เป็นการ ไหว้นะคะ การทำความเคารพนะคะ ต้องมีสามระดับด้วยกันนะคะ ระดับหนึ่งนะคะ เป็นการไหว้พระนะคะ ไหว้พระนะคะ ไหว้พระนะคะ ก็พนมมือนิ้วชิดติดกันนะคะ ค้อมตัวลงนะคะ นิ้วหัวแม่มือนะคะ จดที่ระหว่างคิ้วนะคะ ส่วนปลายนิ้วชี้ก็จะจดที่ ตีนผมหรือไรผมนะคะสำหรับผู้ชายนะคะ ก็ยืนตัวตรงแล้วก็โค้งลงนะคะสำหรับผู้หญิงนะคะ ก็มีทั้งโค้งลงธรรมดาหรือแบบ ย่อเข่าลงนะคะ ก็คือชักเท้าไปด้านหลัง ก็คือชักเท้าข้างไหนก็ได้นะคะ จะสาธิตให้ดูก่อนนะคะ ของผู้หญิงนะคะ ของผู้หญิง ก็คือสัดส่วนทุกอย่างจะไปพร้อมกันเลยนะคะ ทั้งมือทั้งการค้อมตัวนะคะ อันนี้คือไหว้พระนะคะ ถ้าผู้ชายก็ เท้านะคะ ส้นเท้าจะชิดติดกันแล้วก็แบะ เท้าข้างหน้าเล็กน้อยนะคะ นิ้วชิดติดกันแล้วก็ โค้งลงนะคะ แต่ถ้าผู้หญิงคือชิดติดกันอย่างนี้เลย ถ้าไม่ย่อนะ ถ้าไม่ย่อนะคะ แต่ว่าอยากให้ทำแบบย่อจะสวยกว่านะคะอ่ะลองทำดูก่อนนะคะ ปฏิบัติค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ทีนี้ลองลูกๆนักเรียนนะคะ ในขณะที่ย่อลง ย่อลงเรานับสักสาม สามวิแล้วค่อยขึ้นมานะคะ ค่ะ ถนัดขาด้านไหนก็เอาไปด้านหลังค่ะ หนึ่ง สอง สาม ปฏิบัติค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ผ่านไหมคะพี่แฟม อีกรอบหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ สวยงามนะคะ ทีนี้ไหว้ระดับที่สองก็คือไหว้ผู้ใหญ่ แล้วก็ครูอาจารย์หรือว่าญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ ที่อาวุโสกว่านะคะ ก็การนิ้ว ขณะที่ไหว้นะคะ ก็ นิ้วหัวแม่มือจะจดที่ จมูกนะคะแล้วก็ นิ้วชี้จะอยู่ที่ระหว่างคิ้วนะคะเหมือนเดิมผู้ชายก็คือโค้งลงนะคะส่วนผู้หญิงก็คือชักเท้าด้านใดด้านหนึ่งที่ถนัดไปด้านหลังนะคะ อันนี้สาธิตให้ดูนะคะ ด้านข้างนะด้านข้างนะ คือการไหว้ของการไหว้นี่ไม่มีการพนมมือไว้ก่อน แล้วก็ถอยเท้าคือทุกสัดส่วนจะไปพร้อมๆกันนะคะอ่าลองปฏิบัติดูค่ะหนึ่งสองสาม ค่ะ ผ่านไหมคะพี่แฟม แล้วก็ระดับที่สามก็คือบุคคลเสมอกันก็คือเพื่อนหรือว่าคนที่มีอายุที่เสมอกันทักทายกันสวัสดีกันอันนี้จะเป็นการก้มลากลงเพียงเล็กน้อยนะคะแล้วก็ นิ้วนะคะ นิ้วชี้จะจดที่คางแล้วก็ก้มลงเล็กน้อย ประมาณนี้ค่ะถ้าย่อก็ นิดหน่อย นะคะแบบไม่ย่อก็ได้นะคะ ระดับนี้จะยากหน่อย จะยากหน่อย ดูเหมือนง่าย อ่ะลองดูนะคะ เอาลองหันหน้าเข้าหากันดิเพื่อนเจอกัน เพื่อนเจออ๋อไม่มีคู่ใช่ไหม อ่าสมมุติว่าเป็นเพื่อน <laughs> อ่าลองหันหน้าเข้าหากัน อ่าเจอกันตอนเช้าสวัสดีทักทายกันสวัสดีเพื่อน ก้มนิดหน่อยนิดหน่อย
นี่สวยไหมครับ
ค่ะ ไม่ได้ก้มเยอะนะคะอันนี้เป็นง่ายๆนะคะ ต่อไปเรามาจะมาฐานถอนสายบัวนะคะเชิญค่ะ เป็นการ หันหน้าไปทางนี้นะคะเป็นการเขาเรียกว่าถวายความเคารพแบบสากลนะคะซึ่งเราจะใช้กับเราถวายความเคารพสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะคะพระฉายาลักษณ์นะคะซึ่ง การถอนสายบัวนะคะ สำหรับผู้ชายคือโค้งโค้งคำนับ นะคะก็คือ นิ้วชิด แบะขาเล็กน้อยแล้วก็ก้มลงนะคะ ประมาณหัวเข็มขัด นะคะ สำหรับผู้หญิงนะคะ คือชักเท้าซ้ายเท่านั้นนะคะ เมื่อก่อนน่ะชักเท้าใดเท้าหนึ่ง ไปข้างหลัง ที่ถนัดแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนใหม่ก็คือชักเท้าซ้ายไปด้านหลังนะคะ ก็คือ ผู้หญิงนะคะเย็นชิด มือประกบกันแล้วก็ตั้ง ตั้งขึ้นประมาณสี่สิบห้าองศานะคะ ตอนที่เรา โค้งลงก็นับประมาณสามวินาทีค่อยขึ้น ผู้ชายก็ ครับประมาณนี้เอาลองดูนะคะ ลองดูนะคะ อ่า อ้าวหนึ่งสองสามปฏิบัติ เอาใหม่นะคะมือจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนี้นะคะ มือจะเป็นลักษณะ แล้วตั้งขึ้น ค่ะ ไม่ใช่อย่างนี้ค่ะ อ่าใหม่นะคะ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะไม่มีการเอามือไว้อย่างนี้ก่อน ไม่มีการเอามือไว้อย่างนี้ก่อนทุกสัดส่วนจะไปพร้อมกันหนึ่งสองสามค่อยถอยลงแล้วก็ยกมือขึ้นมา อ่าลองฝึกดูหนึ่งสองสาม อ้าวเดี๋ยวให้พี่แฟ้มถ่ายนะคะหนึ่งสองสามปฏิบัติ อ่า มือจะอยู่ที่ วางที่หน้าขา นะคะเอาใหม่นะคะ หนึ่งสองสาม อ่าสวยงามมากค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆนักเรียนนะคะจากโรงเรียนพลังราชพิทยาศาสตร์แล้วก็ดอนตาลวิทยาค่ะขอบคุณค่ะ